วันนี้ดวงใครเฮงดวงใครปังฟังทางนี้นะครับ อาจารย์จะมีไพ่เลือกอยู่ประมาณสามชุดนะครับระหว่างชุดที่หนึ่งครับ แล้วก็ชุดที่สองนะครับ แล้วก็ชุดที่สามนะครับจะเลือกไพ่ชุดไหนดีครับหนึ่งสองหรือสามดีครับติ๊กตอกติ๊กตอกติ๊กตอก พอเสร็จแล้วก็เลือกไพ่เลยนะครับสำหรับดวงชะตานะครับประจำวันนี้ของคนที่เลือกไพ่ชุดหนึ่งนะครับเป็นยังไงบ้างครับโดยรวมก็ มีอะไรที่ปังมากพอตัวอยู่เหมือนกันนะครับขอเพียงแค่คุณ จิตใจเข้มแข็งนิดนึงครับ มีความเป็นผู้นำหน่อยแล้วก็รู้จักทำตัวให้น่ารักต่อผู้ใหญ่และสิ่งนิดนึงรับรองดวงชะตาประจำวันนี้นะครับจะรู้จักการปังโคตรมากไปเลยนะครับ มาที่ดวงชะตาประจำวันนี้นะครับของคนที่เลือกไพ่ชุดสองมานะครับเองนะครับโดยรวมก็มีอะไรที่ปังโคตรมากอยู่เหมือนกันนะครับขอเพียงแค่คุณมีจิตใจที่อ่อนโยนนิดนึงแล้วก็ทำจิตใจให้โฟอีกนิดนึงแล้วก็กล้าลุยตัวใหม่ครับรับรองดวงจะมีอะไรที่ปังโคตรมากพอตัวไปเลยจ้า มาที่ดวงจะเป็นประจำวันนี้นะครับของคนที่เลือกไพ่ที่สามมานะครับเป็นยังไงบ้างครับโดยรวมใช่ไหม มันก็มีอะไรที่ปังโคตรมากพอตัวอีกเหมือนกันนะครับขอขอเพียงแค่คุณนะครับ รู้จักซื่อสัตย์ต่อเป้าหมายที่แท้จริงของที่เป็นครับ จิตใจฟูหน่อย บริหารภาพลักษณ์ให้เป็นรับรองดวงจะดีโคตรมากไปเลยจ้า ก็ข้อมูลก็จะมีปานี้นะครับแต่อาจจะดีชุดดูไพ่นะครับระหว่างชุดที่หนึ่งสองสามอันไหนดีสุดนะครับอาจจะขออนุญาตตีไปที่ ชุดที่สองเด่นสุดนะครับเพราะอัตราไพ่เปอร์เซ็นต์ดีมีเยอะกว่าชุดอื่นนะครับ ก็ประมาณนี้แล้วกันนะครับและใครชอบคลิปนี้นะครับก็อยู่ใจนะครับกดแชร์กดคอมเมนต์กดลงรายการโปรด กดเปย์ของขวัญให้อาจารย์ด้วยนะครับและใครยังไม่ได้กดติดตามช่องอาจารย์ก็รบกวนกดติดตามช่องอาจารย์สักนิดนึงแล้วกันนะครับก็ประมาณนี้ครับเดี๋ยวลาครับผมอาจารย์จีรพัชน์เดี๋ยวก่อน หมอดูมิทินี่ สวัสดีครับ